สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้องวินจะมาชวนทำปลาร้าสับครับปลาร้าปลาช่อนนะครับ อันนี้คือน้องวิวทำเสร็จแล้วนะครับหนึ่งในสมุนไพรที่เราจะทำนะครับ มันมีใบมะกรูดด้วยครับ นี่ใบมะกรูดนะครับ หาไม่ยากครับ อยู่ในหลังสวนหลังบ้านของน้องวิวครับ มาทำกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ น้องวิวกำลังหั่นสมุนไพรเพื่อจะเอาไปทำปลาร้าสับครับ น้องวิวหั่นตะไคร้ครับ แล้วก็จะมีกระเทียม มีมะขามเปรี้ยวนะครับ ก็จะมีพริกนะครับ ก็จะมีหอมแดงครับ นี่แล้วก็จะมีพวกขิง นะครับ
ข่าอืมใบมะกรูด
พวก ใบมะกรูดนะครับ
ข่าแล้วก็ข่า
แล้วก็ข่านะ นี่น้องวิวทำมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ นี่ เก็บ นี่ บ๊ายบายครับ ตอนนี้นะครับน้องวิวก็หั่นอะไรหมดแล้วนะครับ นี่เหลือแต่เอาไปปั่นครับน้องวิวจะเอาใช้ปั่นอย่างเดียวนะครับ นี่เอาลงไปนะครับ แล้วก็ ขออภัยนะครับ เพราะว่าเสียงดังนิดนึงนะครับ น้องวิวปั่นสมุนไพรเสร็จแล้วครับ นี่มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวส่วนผสมต่อไปนะครับ ก็จะมีปลาร้าปลาช่อน แล้วก็มีน้ำมะขาม ก็มีชูรสครับ นี่ก็จะเอา อันนี้ลงไปตำนะครับ เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยมันจะได้เข้ากันอย่างลงตัวนะครับ ลงไปเลย ลงไป นะครับนี่พริกเนี่ย มันเยอะมากเลยนะครับ ใส่นิดนึงก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตีแล้วก็ตำ นี่ครับ ก็ไม่ต้องตำแรงก็ได้นะครับตำให้มันพอดีพอดี แต่ไม่รู้ว่าจะตำแรงไปแล้วนะ นี่นะครับ น้องวิวตำมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็มันน่าจะเข้ากันแล้วนะครับ นี่ ส่วนผสมต่อไปนะครับ ก็จะมีปลาร้านะครับปลาร้าปลาช่อนนะครับ ไม่มีก้างดีมากเลย นี่ นี่นะครับ อันนี้ต่อไปก็จะใส่เป็น ชูรสนะครับ ใส่เป็นพวนๆแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ไปแล้วใส่นี่นะ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ ตำนะครับ โอ้ย ไปด้วย พอตำไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่เราก็จะใส่เป็น น้ำมะขามครับ ถ้าคนแบบไม่เอาเปรี้ยวนะครับ ก็จะใส่ไปนิดเดียวนะครับ แต่น้องวิวชอบเปรี้ยวครับน้องวิวก็จะใส่ไปหมดเลยนะครับ ถ้า ทำเสร็จแล้วนะครับ เราเอาไปใส่ตู้เย็นนะครับ มันก็จะได้อยู่สักประมาณสองอาทิตย์นะครับ อุ้ย นี่สังเกตตรงนี้ครับ แล้วก็เอาลงไป ลงไป ลงไป นะครับ นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ อันนี้เป็นเป็นสูตรดิบนะครับ แต่ถ้าใครอยากกินสุกนะครับ ก็เอาไปผัดครับ ถ้าเกิดจะเอาไปผัดเนี่ยใส่น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่พวกน้ำตาลไปด้วยครับ นี่ อันนี้น้องวิวแบบ ทำแบบไม่ใส่น้ำตาลครับ มันเป็นอีกสูตรหนึ่งนะ นี่ แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว
Have come to New Zealand. It says it can't say how many have served in the military.
โอ้ นี่ใส่จานไปเลย ใส่ถ้วยไปเลย
And Deputy Prime Minister Winston Peters is being accused of racism himself, with more verbal exchanges after comments yesterday about Mexican royalty Richard and his mother.
ชิบชิบชิบ ก่อนจะทำเสร็จ ถ้าเห็นใน คลิปอะมัน อาจจะแบบ เร็วใช่ไหม แต่เนี้ย ทำกัน ประมาณหนึ่ง
The Green Party M P says it's not the first time he or his colleagues have been targeted
ชั่วโมงครับ หนึ่งชั่วโมง เต็ม นะ
พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิผัดปลาร้าจ้า
around one hundred metres below the surface.
ป
Researchers say the coral forests play a key role in maintaining habitat diversity, supporting many species of fish and crayfish.
ลาร้า สับ เอาน้ำมันใส่ ลงไปในกระทะ บ่ต้องหลายหรอกจ้ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ
Super excited. It wasn't what we expected at all. So, um, a lot of what we work on in
โอเค ปลาร้าของเราเราก็เฮ็ดแล้วจ้ะ มันยังเป็นเนื้อดิบเนาะ
is, uh,
ถ้าเนื้อดิบนี่
and, and
เราก็สิ
Um, we've never put it in before in
บ่อยากกินดิบเราก็สิเอาลงไปผัดจ้ะ
Describes the finding as a breakthrough, saying it validates the need to survey and monitor fiordland corals
ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง
so they can be protected. Now, it's the last week of active service for the Air Force's old Hercules fleet. After sixty years of deployment right across the globe, the A G aircraft are being permanently replaced by an updated model.
เราผัด ไฟ ไฟอ่อน ถึงปานกลาง พอเขาสุกแล้วก็ กรอกใส่ใส่ใส่ถุงหรือว่าใส่กล่อง เอาใส่ไว้ในอ่า ช่องแข็งนะพี่น้องก็จะกินโดนๆ อันใดสิกิน แล้วจะเอาออกมาไว้ข้างนอกจ้ะ ในช่องฟิตธรรมดา ช่องเลยตู้เย็นธรรมดาเนาะ จ้ะ นี่ก็ผัดไปจ้ะ โอเค ผัดไปประมาณ ยี่สิบนาทีเขาก็สุกแล้วจ้ะ ไฟอ่อนถึงปานกลางจ้ะขอบคุณจ้า
This year marks sixty years since the Hercules first arrived.